ครับผมก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ <coughs> ช่อง Somchai Bitcoin นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับมาอัปเดต เว็บ BTC บักบัตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับ อ่ะโอเคครับ เรามาดูนะครับการอัปเดตเพิ่มเติมของเจ้าเว็บนี้นะครับผมซึ่งก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเห็นอยู่เมนูหนึ่งนะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะไม่มีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีแค่ก๊อกน้ำกับ View ADS นะครับผมแล้วก็มันจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็คือการดูเว็บไซต์นั่นเองนะครับจะได้7ซาโตชินะครับผม7ซาโตชินะครับ เราทำยังไงเราไปดูกันครับ view link เลยครับ ไปที่ลิงก์เลยนะครับ นะครับ เราต้องรอแก้ รอเวลานะครับ รอเวลาเพื่อเราว่าเราอ่ะ เป็นมนุษย์นะครับ มันก็จะเด้งมา โฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ เว็บครอบลิงก์เว็บครอบอะไรเนี่ยครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เราก็แก้ captcha ครับผม นี่ครับ โฆษณาที่เขาแบ่งมาให้เราก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็รอเวลาครับ หลายๆคนนะ หลายๆคน ทำไม่ค่อยได้นะครับสำหรับการที่แก้ captcha การครอบลิงก์เนี่ยบางคนงงนะครับเวอร์นะครับผมแนะนำว่า คุณต้องดูดีๆนะครับ หรือทำกับคอมพิวเตอร์จะง่ายนะครับ ถ้าทำกับมือถือเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับมาเลยครับ7ซาโตชินะครับ เนี่ยครับเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนก๊อกน้ำเนี่ยก็จะเป็นการ หมุนนะครับ หมุนเพื่อรับ ซาโตชินะครับผมเหรียญ BTC นั่นเองนะครับ ส่วน View ADS เนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ รับ8ซาโตชินะครับ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยเราสังเกตเวลาเนี่ย <coughs> ให้มัน เหลือศูนย์แล้วเรา กาทิ้งออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ ส่วนการถอนนะครับ ผมก็ยังไม่ถึงการถอนครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตใหม่ไหม เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับ3 2 1กาทิ้งไปเลยครับ เรามาดูที่ withdraw ครับ การถอนนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 ซาโตชินะครับ ขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ยมันตอนที่ผมสมัครแรกๆเนี่ยมันขั้นต่ำอยู่ที่ 30,000 ซาโตชินะครับผมถึงจะถอนได้นะครับ คือ 30,000 ซาโตชิก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้ผมมี 3,900 เองนะ โอเคก็ไม่เป็นไร เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เช่นผมจะถอน LTC นะครับ สมมุติผมใส่แม็กนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ 0.007 นะครับ เช่นถ้าเป็น 10,000 ที่มันตั้งไว้ล่ะ เราก็จะได้ 0.01 LTC นะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงนะ ต้องรอให้ครบ 10,000 ซาโตชิก่อน เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะครับ ส่วนลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำเพื่อนก็อยากให้เพื่อนๆสมัครลิงก์ของผมนะครับ เพราะว่า มันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆก็เอาไปแชร์ต่อได้นะครับ เอาไปแชร์ต่อได้เลยนะ เอาไปแชร์ต่อได้เพื่อนๆก็ได้ครับ ผมไม่ได้ ผมได้แค่เพื่อนๆสมัครลิงก์ของผมอย่างเดียวนะครับ ลิงก์เนี่ยครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะอยู่ใต้คลิปนะ ถามว่าสมัครหลายบัญชีได้ไหม ผมคิดว่าได้นะ ผมคิดว่าได้ แต่ผมก็ยังไม่ลองนะ ผมก็ยังไม่ลอง ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าผมทำอยู่วัน 2 วันเนี่ยก็ได้มา 3,900 เลยนะครับ แต่ว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยรับทันทีนะครับ 1,000 ซาโตชินะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ <laughs> ประมาณนั้นมั้งนะ ผมก็ไม่รู้เขาให้มานะ ผมก็ได้ถ้าว่าผมทำเนี่ยผมก็ได้ทั้งหมด 2,900 แล้วนะ 2,900 ส่วนอีก1,000เนี่ยเขาให้มาฟรีนะครับผม ส่วนมากนะครับจะได้เยอะอยู่ตรงนี้ครับ 1 ชั่วโมงมาหมุนทีหนึ่งนะครับ ได้เลข 9 เยอะก็ได้เยอะนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นบอกอยู่นะครับ ว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ โอเค ส่วนคลิปหน้าผมคิดว่าผมจะมาทำการถอนเลยนะครับ มาทำการถอนผมเก็บสัก 10,000 SATOSHIS พอนะครับ ผมก็จะถอนเลยเพื่อยืนยันให้เพื่อนๆดูว่า มันถอนได้จริงไหมนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมาอัปเดตเฉยๆ ไม่รู้ว่ามีใครดูคลิปผมหรือเปล่า ผมก็ลงไปเรื่อยๆอะ ลงไปตามภาษาผมอะนะ ดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ดูแล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำตั้งแต่ยังไม่มีใครดูนะ ตอนนี้ก็ 400 กว่า Subscribe เลยเนาะอยากให้เพื่อนๆกดไว้ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนไป ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมอาศัยศึกษาตามกลุ่มเอานะครับ จนพอทำได้นะครับ พอทำได้ไม่ถือกับว่าเก่งนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม